Hello students, welcome back to my English class with Teacher Gift. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่คลาสเรียนภาษาอังกฤษกับครูกิฟต์อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง pronoun หรือว่าคำสรรพนามนั่นเองนะคะ ไปดูความหมายกันเลยดีกว่าว่าแปลว่าอะไรนะคะ pronoun pronoun แปลว่าคำสรรพนามคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ เพื่อเลี่ยงการใช้คำนามนั้นซ้ำไปซ้ำมานะคะคล้ายๆกับภาษาไทยเลยนะคะคำสรรพนามในภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ เราจะไม่ใช้การเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่ซ้ำไปซ้ำมานะคะ เราไปดูกันว่าคำสรรพนามมีคำว่าอะไรบ้างคำสรรพนามนะคะ มีหลากหลายประเภทคุณครูยกตัวอย่างประเภทแรกที่เราต้องรู้ไว้เป็นพื้นฐานเลยก็คือ personal pronoun personal pronoun คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามได้แก่ชื่อคน ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ หรือว่าชื่อสถานที่นะคะไอ้เจ้า personal pronoun เนี่ยค่ะเราเรียกว่าบุรุษสรรพนามหรือเรียกว่า subject pronoun ก็ได้ subject pronoun คืออะไร subject แปลว่าประธาน pronoun แปลว่าสรรพนาม ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนั่นเอง ประธานในประโยค ประธาน ประธานอยู่ต้นประโยคเสมอนะคะ ประธานมักจะอยู่ต้นประโยคเสมอ เรามาดูกันว่า subject pronoun หรือว่า personal pronoun นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก I นักเรียนต้องคุ้นอยู่แล้วนักเรียนใช้บ่อยๆอยู่แล้ว I I แปลว่า ฉัน คำที่สอง you you แปลว่า คุณ คำที่สามค่ะ we we ออกเสียงตามครู repeat after me we แปลว่า พวกเรา ใช้แทนคนสองคนนะคะ พวกเรา มีตัวเราหนึ่งคนและ แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง เป็นพวกเรา ต่อมาคำที่สี่ they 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 แปลว่า พวกเขา แปลว่า คนตั้งแต่กี่คนขึ้นไปคะสองคนขึ้นไป พวกเขา ไม่เกี่ยวกับเราและใช่ไหมพูดถึงคนอื่นสองคนขึ้นไป หรือจะแปลว่าพวกมันก็ได้ แปลว่าสิ่งของตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป หรือว่าแปลว่าสัตว์สองตัวขึ้นไปก็ได้คำต่อมา he he แปลว่าเขา ใช้กับผู้ชายเพียงหนึ่งคนคำต่อมา she she แปลว่าเธอ หรือแปลว่าหล่อนก็ได้ ใช้กับผู้หญิงเพียงหนึ่งคนนะคะ ต่อมา it it แปลว่ามัน ใช้กับสัตว์หรือว่าสิ่งของที่มีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ต่อมา ซึ่งไอ้เจ้า 7 ตัวเนี่ย I you we they he she it เราจะท่องแบบนี้เพื่อการจำง่ายๆนะคะ I you we they he she it มันแบ่งเป็น 3 บุรุษด้วยกันก็คือบุรุษที่ 1 บุรุษที่ 1 คืออะไร บุรุษที่ 1 ก็คือผู้พูดนะคะ แทนตัวผู้พูดเอง ได้แก่คำว่า I และ we I แปลว่าฉัน ส่วน we แปลว่าพวกเราแทนตัวผู้พูดนะคะ ต่อมาบุรุษที่ 2 บุรุษที่ 2 ก็คือผู้ฟัง ผู้ฟังก็คือคำว่า you you อย่างเช่นพูดกันสองคน เราเป็นคนพูดแทนตัวเองว่า I ส่วนอีกคนหนึ่งที่คุยกับเรา เราแทนคำว่า you ก็คือคุณเป็นผู้ฟังนั่นเอง ต่อมาบุรุษที่ 3 บุรุษที่ 3 ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวถึง เป็นบุคคลที่ 3 นั่นเอง ได้แก่คำว่า he she it แล้วก็คำว่า they สมมติเราพูดกันอยู่สองคน เรากำลังคุยเรื่องคนอื่นอยู่ อาจจะเป็นผู้ชายหนึ่งคน เราแทนคำว่า he เป็นผู้หญิงหนึ่งคนเราแทน she เป็นสัตว์หรือว่าสถานที่ที่หนึ่งเราใช้ it ถ้ามีหลายคนหลายสิ่งหลายตัว เราจะแทนคำว่า they นะคะ ใช้ they แทน สไลด์ต่อมา เราต้องมาทำความเข้าใจทำความรู้จักเกี่ยวกับ sentence structure หรือว่าโครงสร้างของประโยคกันก่อน โครงสร้างหลักๆของประโยคจะประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ภาคประธานและภาคแสดงก็แบ่งออกเป็น 2 ประเด็นหลักๆก็คือ ประธานตามด้วยกริยาและกรรมหรือในภาษาอังกฤษประธานเราใช้คำว่า subject นะคะ subject กริยาเราใช้คำว่า verb ส่วนกรรมเราใช้คำว่า object ประธานตามด้วยกริยา กริยาที่ต้องการกรรม ยกตัวอย่างเช่น I love my family แยกออกเป็น 3 ส่วนนะ มาดูกันว่าคำไหนเป็นประธาน คำไหนเป็นกริยา คำไหนเป็นกรรมกัน I love my family แปลว่า ฉันรักครอบครัวของฉัน I I I แปลว่าฉัน เป็นประธานของประโยค ต่อมา love love แปลว่ารัก เป็นกริยาของประโยค ฉันรัก รักอะไรอ่ะ I love ต้องมีกรรมมารองรับถูกไหมคะ ดังนั้น my family ครอบครัวของฉันเป็นกรรม เพราะว่า love love เป็นคำกริยาที่ต้องการกรรมมารองรับนั่นเอง I love my family ฉันรักครอบครัวของฉัน จึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ต่อมา ประธานแบบที่ 2 ประธานตามด้วยกริยาที่ไม่มีกรรม ไม่ต้องการกรรมมารองรับ มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวแล้ว ยกตัวอย่างเช่น Santas runs Santas run Santas วิ่ง จบไหม จบแล้วเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้ว Santas วิ่งอยู่นั่นเอง ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ อาจจะมีส่วนขยายมารองรับอย่างเช่น Santas run fastly Santas วิ่งอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เป็นคำมาขยายเพิ่มเติมว่าวิ่งอย่างรวดเร็ว แต่อย่างรวดเร็วไม่ได้เป็นกรรมนะคะพอเข้าใจไหมเอ่ย Do you understand?
โอเค ไอ้เจ้าคำสรรพนาม personal pronoun หรือว่า subject pronoun ที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ เพื่อแทนที่คำนามเพื่อเลี่ยงการซ้ำคำซ้ำไปซ้ำมา ดูตัวอย่างเช่นครูยกตัวอย่าง for example ตัวอย่างประโยคเกี่ยวกับเบลล่าค่ะ Bella is my friend. เบลล่าทำไมคะ เบลล่าเป็นเพื่อนของฉัน Is is m r is แปลว่าเป็นอยู่คือในที่นี้แปลว่าเป็นนะคะ เบลล่าเป็น my friend friend แปลว่าเพื่อน my แปลว่าของฉัน เบลล่าเป็นเพื่อนของฉัน จุด full stop จบหนึ่งประโยคละ ประโยคต่อมา Bella is kind. Bella เป็นคนจิตใจดี kind แปลว่าจิตใจดีนะคะ เป็นคนดีนั่นเอง Bella is kind. Bella gives me a gift. Gives เติม s ด้วยเพราะว่าเบลล่ามีคนเดียวกริยาจะต้องเติม s นะคะ Gives แปลว่าให้ give me me แปลว่าฉัน ฉันที่อยู่ในรูปกรรมเนาะ A gift a gift แปลว่าของขวัญ ของขวัญ เบลล่าให้ของขวัญแก่ฉันด้วย สังเกตเห็นว่าครูไฮไลท์สีแดงไว้ เบลล่า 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 เบลล่าเป็นคำนามถูกไหมคะ เป็นชื่อของคน เพราะฉะนั้นมันซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ค่ะ เราจึงต้องมีคำสรรพนามมาใช้เพื่อเลี่ยงการใช้คำซ้ำไปซ้ำมา เบลล่า เบลล่า เป็นชื่อผู้หญิงเพียงหนึ่งคน ชื่อผู้หญิงหนึ่งคนเราจึงใช้อะไร ใช้คำสรรพนามคำไหน ใช้คำว่าเธอหรือว่าหล่อนถูกไหมเธอหรือว่าหล่อนใช้ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า she แทนที่เบลล่าด้วยคำว่า she เพื่อไม่ต้องใช้คำว่าเบลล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 ่าทำนู่นเบลล่าทำนี่เบลล่าไปนู่นเบลล่าไปนี่ซ้ำไปซ้ำมา เราใช้คำว่า she แทนนะคะเปรียบเทียบกันประโยคบนและประโยคล่าง ประโยคล่างจะได้ดังนี้ค่ะ Bella is my friend. She is kind. She gives me a gift. เบลล่าเป็นเพื่อนของฉัน หล่อนจิตใจดี หล่อนให้ของขวัญแก่ฉัน เป็นไงคะ กระชับขึ้นไหมคะ กระชับขึ้นไม่ซ้ำไปซ้ำมาเนาะ พอจะเข้าใจไหมเอ่ยต่อมาถึงช่วงที่พวกเรารอคอยกันนั่นเอง ก็คือการทำอะไรคะ การทำใบงานนั่นเองค่ะ เป็นช่วง practice time practice time คราวที่แล้วเราทำใบงานกันไปถึงหน้าที่ 4 ถูกไหม ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานในหน้าที่ 6 และหน้าที่ 7 ค่ะ โดยนักเรียนสามารถอ่านทบทวนอีกครั้งในหน้าที่ 5 นะคะคุณครูทำเป็นใบความรู้ไว้ ดูประกอบไปกับวิดีโอที่คุณครูโพสต์นี้นะคะ หลังจากดูเสร็จแล้วนักเรียนก็เปิดไปทำใบงานในหน้าที่ 6 และหน้าที่ 7 โจทย์เขาบอกว่าไง ให้นักเรียนเขียนคำสรรพนามแทนคำนามที่ขีดเส้นใต้ สังเกตเห็นไหมคะว่ามันอยู่ต้นประโยคที่เขาเน้นตัวหนาๆไว้แล้วขีดเส้นใต้ไว้ให้นักเรียนเปลี่ยนคำนามนั้นๆน่ะให้เป็นคำสรรพนามที่เราได้เรียนไปในวันนี้ พร้อมทั้งลอกส่วนที่เหลือของประโยคด้วยนะคะ เขียนเต็มๆเนาะฝึกการเขียน ครูให้เวลา 15-20 นาทีนักเรียนอาจจะกดหยุดวิดีโอนี้ก่อน แล้วไปทำใบงาน หลังจากนั้นเราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ
โอเคค่ะนักเรียนเรามาเฉลยใบงานไปพร้อมเพรียงกันเลยนะคะ ใบงานเขาบอกว่าเขียนคำสรรพนามแทนคำนามที่ขีดเส้นใต้นะคะ ให้เราไปดูที่ คำนามหรือว่าประธานของประโยคนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำสรรพนามที่เราได้เรียนไป อย่างข้อที่ 1 Tom plays tennis Tom เล่น เทนนิส เทนนิสเป็นกีฬาเทนนิสนะคะ เป็นกีฬาประเภทหนึ่ง Tom Tom เป็นชื่อ ผู้ชาย ผู้ชายกี่คน หนึ่งคนใช้อะไรคะ he ขึ้นต้นประโยคด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ he play ที่เหลือนักเรียนก็ลอกมาได้เลยประโยคที่เหลือนะคะ He play tennis อย่าลืมจุด full stop นะคะ ถูกไหมเอ่ย ใครทำแล้วติ๊กถูกให้ครูด้วยนะคะ หรือพอทำเสร็จแล้วก็ส่งให้ครูช่วยตรวจได้นะคะ ใครยังไม่ถูกต้องแก้ให้ถูกด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 Alice reads books. Alice reads books ออกเสียงตามครูด้วยนะคะ ประโยคนี้แปลว่า Alice ทำไมคะ reads แปลว่าอ่าน books หนังสือ Alice อ่านหนังสืออยู่นะคะ Alice เป็น ชื่อของ ผู้หญิงนะ ผู้หญิง Alice ผู้หญิงคนเดียวใช้ she she s h e she ที่เหลือก็ลอกมาได้เลย อย่าลืม verb เขาเติม s ก็เอา s ออกมาด้วยนะคะ เอาเขียนลงไปด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือว่า es นั่นเอง books หล่อนอ่านหนังสือ ต่อมาข้อที่ 3 A cat eats fish. A cat eats fish. แมวกินปลา A cat แมวกี่ตัวคะหนึ่งตัว ใช้อะไรแทน ใช้ it ที่แปลว่ามัน It eats fish. แมวกินปลา แทนที่ a cat ด้วย it. It eats fish. มันกินปลานั่นเอง ต่อมา ข้อที่ 4 The children study English. เด็กๆ ทำไมคะ เรียนวิชาภาษาอังกฤษ เด็กๆ เรียนวิชาภาษาอังกฤษ The children the children เติม dren เด็กๆ เด็กคนเดียวหรือเด็กหลายคน เด็กหลายคนใช้อะไรคะ ใช้ they T H E Y they study study ต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องเปลี่ยนใดๆ English ตัว e เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อวิชาให้ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ They study English พวกเขาเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ต่อมาข้อที่ 5 He and I get up early. He and I get up early. He and I เขา เขาผู้ชายกี่คนหนึ่งคน เขา and A N D and แปลว่าและค่ะ เขาและฉัน get up แปลว่าอะไรคะ get up คำนี้แปลว่า ตื่นนอน early แปลว่า แต่เช้าตรู่ ตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่ เขาและฉันตื่นนอน ตั้งแต่เช้าตรู่ ให้สังเกตว่า อาจจะเป็นชื่อคนหรือว่าคำสรรพนามนะคะคำว่าอะไรก็ได้ ตามด้วย and I and I เราจะใช้แทนด้วย we เสมอ มีคำว่า and I ให้สังเกตว่าใช้ we นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ he and I ใช้ we we ที่แปลว่าพวกเรา We get up early. He and I get up early. แทนที่ he and I ด้วย we get up early. พวกเราตื่นตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ ต่อมาเปิดไปหน้าที่ 7 นะคะ ข้อที่ 6 Three monkeys are in the cage. Three three แปลว่า 3 monkeys ลิง ลิง 3 ตัว are อยู่ in ใน the cage cage แปลว่ากรงค่ะ กรงขัง ลิง 3 ตัวอยู่ในกรงนะคะ Three monkeys เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ลิง 3 ตัวเปลี่ยนเป็น they พวกมัน They are in the cage. They are in the cage. อย่าลืมจุด full stop ต่อมาข้อที่ 7 A dog is big. A dog is big. สุนัขตัวใหญ่นั่นเอง big แปลว่าใหญ่ big แปลว่าใหญ่นะคะ A dog สุนัขหนึ่งตัวใช้ it ค่ะ It is big. มันตัวใหญ่ ต่อมา Jane is beautiful. Jane is beautiful. Jane เป็นคนสวยนะคะ Jane Jane เป็นชื่อผู้หญิง กี่คนหนึ่งคน เพราะฉะนั้นใช้ she. She is beautiful. She is beautiful. หล่อนเป็นคนสวย เธอเป็นคนสวยนั่นเอง ต่อมาข้อที่ 9 John is a handsome. John is a handsome. John ทำไมคะ John เป็นคนหล่อนะคะ John เป็นคนที่หล่อ handsome แปลว่าหล่อ John John เป็นชื่อผู้ชายหนึ่งคนใช้ he อย่าลืมตัวพิมพ์ใหญ่ He is a handsome. H A N D S O M E. He is a handsome. เขาเป็นคนหล่อ เขาเป็นผู้ชายที่หล่อนั่นเอง ต่อมาเริ่มมีคำเชื่อมค่ะ And A N D and แปลว่าและ Alex and Tina are students. แปลว่าเป็น เหมือนกับ is นะคะ เป็น student แปลว่านักเรียน Alex และ Tina เป็นนักเรียนนะคะ เติม s ด้วยเพราะว่ามีสองคน คนที่หนึ่งและคนที่สอง มีสองคนแบบนี้ใช้ they. They are students. พวกเขาเป็นนักเรียน โอเค ครบ 10 ข้อแล้ว ถูกหมดทุกข้อไหมเอ่ย ถูกหมดทุกข้อไหมเอ่ย ให้ดูภาพรวมอีกที ข้อ 6 อันนี้อาจจะแคปภาพหรืออาจจะกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ตรวจคำตอบเนาะ หวังว่านักเรียนนะคะจะฝึกฝนฝึกใช้บ่อยๆ นักเรียนจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอช่อง YouTube ของคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ Goodbye.